สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนสิมา อั่น ให้เบิ่งข้าวจานเดียวป้าเดือนกินข้าวเนาะค่ะเนาะมีกับกล้วยมีน้ำแก้วเดียว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ให้กำลังแรงใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าเดือนบ่ได้อั่นเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าเวลาเราลงคลิปจั่งซี้ ยามมื้อเช้าก็เพิ่นนั่น หลายคนชวนไปชวนมาเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนมานั่งกินข้าวอยู่หลังครัว นี่คือหลังครัวป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยเอาข้าวราด สิมานั่งกิน นี่เตาแก๊สป้าเดือน นึ่งนึ่งมันนึ่งหยังแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วให้เบิ่ง วันนี้ก็แดดมื้อนี้แดดแดดแดดนะ แดดคักแดดแน่ มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงนกกาเหว่ามาฮ้องอีกนกกาเหว่าไปทางใดบ่ ซุเที่ยสิได้ยินเสียงแต่นกกาเหว่าฮ้องกาเหว่ากาเหว่าอยู่มื้อนี้บ่ได้ยินเสียง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคันผู้ใด <laughs> ป้าเดือนติดปากเลยสิเอิ้นผู้ขาปานกันกับแม่ป้าเดือนเนาะ อือฮึ อีแม่ป้าเดือนเอิ้นผู้ขาดีดี ป้าเดือนก็เลยสิติดเอิ้นนำแม่ มาเด้อมากินข้าวกับป้าเดือน เดือนต้มมันจับฉ่ายมื้อวานนี่เนาะค่ะเนาะต้มหม้อใหญ่ นั่นก็เอามาราดราดข้าวกินเอา กินข้าวกล้องอย่างดี กินข้าวกล้อง กินกับกล้วยหอมเมื่อวานป้าเดือนไปซื้อกล้วยหอมมา หน่วยใหญ่ๆ หวีละห้าสิบบาท ย่างมาก็เลยอั่นแบ่งให้แม่ค้านำ เพราะว่าเพิ่นเอากับข้าวเวลาป้าเดือนไปจั่งซี้ กับข้าวเพิ่นนั่นจั่งซี้เพิ่นก็ให้ป้าเดือนดู๋เนาะค่ะเนาะ เพิ่นป้าเดือนไปเอากับข้าวซุมเพิ่นเอามาขายนะ เพิ่นก็ให้มาเทื่อละห่อสองห่อ ลางเทื่อป้าเดือนก็เอาลางเทื่อป้าเดือนก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ เกรงใจเขาเจ้าเขาเจ้าอั่น บางทีไปซื้อของเขาเจ้าก็แถมให้จั่งซี้ ป้าเดือนมีหยังป้าเดือนก็เลยแบ่งเขาเจ้ากินนำเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกป้าเดือนเลยมาเล่าให้ฟังซื่อซื่อ เพราะว่าป้าเดือน บ่ได้เฮ็ดอั่นคลิปเฮ็ดกับข้าว มื้อวานนี้ป้าเดือนเฮ็ดจับฉ่ายก็ได้ลงไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าเสียงคนก็แฮ่งหลายเขาเจ้า เข้าออก หลายคนเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนมากินข้าว หลังครัวก็เสียงเขาเจ้าก็เปิดประตูมาแล้วป้าเดือนก็สิได้อั่น จบคลิป อันเฮ็ดตามเกิดตามมีเนาะค่ะเนาะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ป้าเดือนก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าเพิ่นมาพักนำ คนหม้อกีก็ฮ้องเห่าคนมา คนไปคนมาหม้อกีก็เห่าดีดี มาเด้อค่ะมากินข้าวกับป้าเดือนแซ่บๆป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ ป้าเดือนให้เบิ่งกล้วย ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทั่วโลก ให้กินบ่บกจกบ่ลง เจริญรุ่งเรืองไป ทำมาหากิน อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนเด้อเด้อครับเด้ออยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อมากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ได้ ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกมีมาเล่าให้ฟังตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ